เอาเลยครับผมสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับทุกคนนะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนไปรับของฟรีอีกแล้วนะครับในที่สุดของฟรีของเราก็มาสักทีนะครับแล้วมาถึง3ชิ้นด้วยกันเลยคุณผู้ชมในวันนี้นะฮะเป็นของสุด exclusive จากทาง Roblox นะครับผมเป็นของที่เท่มากๆนะครับจะเป็นอะไรนั้นเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับแต่ก่อนจะไปรับชมคลิปนั้นครับผมขอคนละ1ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับผมด้วยนะครับหากกดไลค์แล้วเราไปชมกันเลยครับ คลิปนี้สนับสนุนโดยร้าน SnowBoltz ร้านขาย Roblox วิชั่นทอยโค้ดและ Roblox Toy นอกจากนี้ยังมีบริการอื่นๆอีกมากมาย หากคุณผู้ชมสนใจแล้วก็สามารถดูรายละเอียดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับ และสำหรับวิธีการรับของฟรีในวันนี้ก็ง่ายมากๆครับเพียงแค่ทุกคนกดไปที่ช็อปหรือว่าร้านค้าภายในเกมนะครับหลังจากนั้นให้ทุกคนพิมพ์คำว่าฟรีลงไปนะครับ จากนั้นกดค้นหานะครับนี่ครับผมคุณผู้ชมครับว้าว Lil Nas X ครับผมนี่ชิ้นแรกน่ารักมากฮะกดรับมาเลยครับผมชิ้นที่2ครับกดรับมาฮะ และชิ้นที่3นะครับกดรับมาครับคุณผู้ชมพอเรารับครบทั้ง3ชิ้นแล้วนะครับสำหรับใครที่พิมพ์คำว่าฟรีแล้วกดค้นหาไม่เจอนะครับผมลองเลื่อนลงมาดูข้างล่างนะครับถ้ายังไม่เจออีกนะให้พิมพ์ชื่อไอเทมตรงนี้เลยนะครับผมแต่ละชิ้นนะครับโอเคพอเรารับครบทั้ง3ชิ้นแล้วนะครับให้ทุกคนกลับไปดูที่กระเป๋าของเราครับว่าไอเทมที่เรารับมาเมื่อสักครู่นี้เข้ากระเป๋าเราแล้วหรือยังนะครับ นี่คุณผู้ชมฮะมาแล้วครับผมเข้ากระเป๋าผมมาแล้วครับชิ้นแรกนะครับ Free Lil Nas X โอ้โหผมรู้สึกแบบว่าชอบแรปเปอร์คนนี้ขึ้นมาเลยอ่ะคุณผู้ชมฮะเขาแจกของฟรีเยอะมากนะครับผมนะ Lil Nas X เนี่ยครับผมเขาเป็นแรปเปอร์ชื่อดังนะครับแล้วก็ร้องเพลงเพราะมากๆคุณผู้ชมนะฮะ นี่โคตรเท่เลยครับคุณผู้ชมครับ Industry Baby 369ครับผมนี่เป็นป้ายแบบว่าเหมือนนักโทษนะครับผมคุณผู้ชมฮะอันนี้เนี่ยน่าจะเป็นของประกอบฉากของ Lil Nas X นะฮะใน MV ของเขานะครับผมนะและชิ้นนี้คุณผู้ชมนี่เป็นรองเท้าห้อยคอว้าวเท่มากนะครับผมคือก่อนหน้านี้มีไอเทมที่เป็นไอเทม limited นะครับเป็นของแวนนะฮะเป็นรองเท้าห้อยคอแบบนี้คุณผู้ชมฮะอันนี้เป็นของฟรีนะครับผมของ Lil Nas X นะฮะโอ้โหสุดยอดคุณผู้ชมดูดิ สวยอ่ะว้าวเท่มากนะครับ และเป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับของฟรีสุด exclusive จากทาง Roblox และ Lil Nas X นะฮะมีมาแจกถึง3ชิ้นด้วยกันเลยครับวันนี้ผมคิดว่าน่าจะถูกใจเพื่อนๆไม่มากก็น้อยเลยครับผมและถ้าหากเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ยังไงเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับผมด้วยนะครับและที่สำคัญเลยครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยล่ะเวลาของฟรีมาเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดกันนะครับผมส่วนคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ครั้งหน้าไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับบาย